ทำไมถึงจะต้องมาเลือก location หัวมุมแล้วเหมาทั้งตึก
ตอนแรกเอาตึกเดียวตึกข้างหลังก็เซ้งด้วยเลยต้องทุบ2ตึกมารวมกัน กุมารทองตัวเนี้ยผมก็ไม่ได้ใช้แล้วไงวันหนึ่งไทก้าหยิบขึ้นมามันพูดแบบเนี้ยก็ไทก้าไง
การจะเริ่มรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แล้วล่ะแต่สิ่งที่ยากคือ การเป็นเพื่อนกันกับแฟนเก่า
โอ้ยอันนั้น
ทำยังไง
เผือกร้อนตอนบ่าย
ฮัลโหลว่าไงพี่จ้าโอเล่โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะโอเล่จ๋าบอกพี่เพชรจ้าว่ารอที่ร้านเลยเดี๋ยวเจอกันจ้า คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก้องมีนัดทานอาหารนะคะกับหนุ่มแซ่บอย่างเพชรจ้าค่ะจะเดินทางมาหาเขาก็ต้องใช้รถแบบนี้เลยค่ะ Isuzu The New Mu X นะคะรถ SUV ยอดนิยมนะคะเป็นรุ่นใหม่ของทาง Isuzu บอกก่อนว่าดีไซน์นี่สวยเท่แกร่งดูแข็งแรงและปลอดภัยไปหาเพชรจ้าที่ร้านอาหารเขาดีกว่านะคะไปค่ะเดี๋ยวเขารอนานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตายแล้วก็วันนี้เผื่อตอนบ่ายนะคะเรามาใกล้แล้วค่ะใกล้เทศกาลปีใหม่เดือนพฤศจิกายนตอนนี้ปลายเดือนแล้ว
ใช่แล้วแล้วตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองมากๆนั่นคือสยามสแควร์
อ้าวเป็นแหล่งที่วัยรุ่นอย่างพวกเราต้องมาเดินกันนะคะ
นี่ ใช่แล้วแล้วดูวันนี้เราแต่งตัวแบบว่าน่ารักมากนี่จะบอกเลยนะว่าใกล้ปลายปีแบบนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังมองหาร้านที่จะแบบเอ้ยปาร์ตี้สังสรรค์
มากค่ะ ต้องมาฉลองหรือว่าหาพาผู้ชายมากินช่วงปีใหม่ร้านทำไม
นี่ร้านนี้นะถ้าใครไปเกาหลีจะเห็นเลยเพราะว่าเขามีแบบว่า10 กว่าสาขาทั่วเกาหลี
ร้านชื่อ
ซินโดเซกิ
มาจากเกาหลี
ถูกต้องแล้วและที่สำคัญงงมากว่าเจ้าของเนี่ยไปขอเอาสูตรที่เขาแบบหวงหวงเนี่ยมาได้ยังไง
มาได้ยังไงแล้วบอกกันไหมคะร้านนี้ถ้าตรงนี้คุณไม่มากินถือว่าตายตาไม่หลับไปข้างในร้านเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอป้าโอป้าเด
안녕하세 요
คังซึมิดาเด
โอ้
안녕하세요
นี่ร้านคุณเหรอ
ใช่ครับ
อู้ร้านคุณเพชรจ้า
สวัสดีค่ะพี่เพชร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
ก่อนอื่น
ครับสวัสดีครับ
เจ้าพ่อปาร์ตี้มาขายหมูย่างได้อย่างไร
เดี๋ยวพี่พอพาพี่ก้องเนี่ยขึ้นไปห้องลับไปพาไปห้องลับดีกว่า
เขาเดี๋ยวก่อนนะ
เราขึ้นกินข้างบนกัน
ไปห้องเชือดไปห้องเชือด
อุ้ยตายแล้วพระเจ้ามันกลางวันพาขึ้นไปกินแล้วเหรอลูก
พาไปห้องเย็น
ไม่นี่ก่อนไปนี่มาดูนี่ก่อนไปดูนี่ตามนี่โอ้ปะเพชรจ้าพี่อยากละพี่อยาก
ให้ดูเลย
พาไปห้องเชือด
ขึ้นไปกินเพชรจ้าข้างบน
ตุ๊กแค่
พาไปห้องเชือดพาไปห้องเชือดเชิญครับเชิญครับ
นี่คุณเพชรจ้าร้านคุณเนี่ยร้านนี้ชื่อร้าน
ครับ ชินโดเซกิครับ
แฟรนไชส์มาจากที่ไหน
ที่เกาหลีครับเขาดังจริงๆที่เกาหลี
บูมอยากรู้ว่าแน่นอนเขาอะไม่ง่ายหรอกเกาหลีที่จะขายแฟรนไชส์มาพี่เพชรไปตื้อเขายังไงอะ
คือต้องเล่าอย่างนี้ครับเท้าความเจ้าของเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมูเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าไอ้หมูเนี่ยต้องเอาไปใช้กรรมวิธีอะไรเนื้อมันถึงจะออกมาอร่อยสุดเพราะฉะนั้นโจทย์แรกที่เขาให้มาคือประเทศเรามีสายพันธุ์ดูร็อกหรือเปล่าเป็นหมูสายพันธุ์ที่ดีเหมาะกับการเอามาเป็นบาร์บีคิวสุดท้ายเราก็ไปหาซัพพลายเออร์
ตอนนั้น
โอ้
ที่หาดูร็อกมาได้ครับ
คุณไม่ได้เห็นคุณ
มีเนื้อด้วย
เนื้อมาจากไหน
เนื้อมาจากเกาหลีเหมือนกัน
ที่เนี่ยเป็นหมูไดเอชคือบูมไม่เคยรู้เลยบูมคิดว่าหมูมันจะเสีย
ใช่ คือต้องบอกว่ามันเป็น เหมือน signature ของเขาเลยก็เอาหมูเนี่ยไปอยู่ในตู้แช่นะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยสวยๆไอ้แบบเนี้ยไอ้หมูชิ้นเนี่ยพี่ต้องใช้เวลาบ่ม18วันเพราะฉะนั้นเนี่ยโต๊ะหนึ่งอ่ะมีโควต้าให้กินได้แค่ชิ้นเดียวที่อยู่ในตู้ข้างล่างเมื่อกี้
แล้วทำไมถึงจะต้องมาเลือก location หัวมุมแล้วเหมาทั้งตึกที่สยาม
เราอยากได้สยามเพราะเป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นแล้วก็มีความเป็นเกาหลีเพราะว่าสยามเขาปรับโฉมใหม่เป็นเกาหลี
อ่ะฮะ ค่ะ
ใช่แล้วก็ทำไมต้องเหมาทั้งตึกเราก็อยากให้มันสวยๆตอนแรกเอาตึกเดียวพออีกตึกข้างหลังก็เซ้งด้วยตอนแรกที่นี่เป็นธนาคารก่อน แล้วก็มีเหมือนร้านขายขนมเลยไม่รู้เราเลยต้องทุบ2ตึกมารวมกัน
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณเสียคะโทษนะคะเสีย
ครับ
ที่เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด38 ล้านครับ
เสีย
ครับ
อาเฮีย
อะไรอ่ะ
เฮียทุบตึกใดๆก็ตามเฮียขายหมูย่างเข้ามาในร้านเฮียไม่มีกลิ่นเลย
ทำไมเฮีย
ใช่ ก็เป็นระบบของเกาหลีก็คือดูดจากด้านล่าง
ไม่มีระบบดูดกลิ่นจากล่างฉะนั้นเสื้อผ้าจ่ายมาสวยๆจะไม่มีกลิ่น
ครับ ใช่
จริงแต่ว่ากว่าจะให้ร้านปังแน่นอนคุณต้องมีเคล็ดลับแหละ
มูไหมมูไหมมู
ไม่มีหมูเลยมีแต่หมูอย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
ไม่มีมูพอบอกไม่มีมูมีแต่หมูไปอยากกินพาไปหน่อย
ไม่มีหมู มีแต่หมูครับ
อยากกินอ่ะ
เร็ว
ไป
อยากกินหมูไดเอช
อย่างเมนูอาหารของเรานะครับราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้นะครับในบรรยากาศพรีเมียมครับอย่างหมู3ชั้นที่เห็นเนี่ยนะครับชิ้นละแค่380 บาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าว่าเป็น signature ของเราเนี่ยนะครับอันนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะอันนี้คือ Super Golden Pork นะครับก็1โต๊ะก็ขายแค่1ชิ้นเท่านั้นชิ้นนี้ราคาเพียงแค่850 บาทครับก็เรียกว่าราคาย่อมเยาก็อย่าลืมมากินกันนะจ๊ะ
อุ้ยพี่บอสตกใจหมดเลย
ตายแล้ว
อยู่ดีมาปรากฏตัวที่นี่ได้ยังไงอะสวัสดีครับพี่พศสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้านึกถึงความอร่อยพจน์อานนท์จะปรากฏตัวทันที
ใช่พอพี่ก้องบอกว่าจะมาร้านนี้นะครับ
อ๋อ
เราก็เลยมาด้วย เพราะว่าร้านนี้เราเคยมาทานแล้วของเพชรจ้าอร่อยมาก
ชื่อร้านอะไร
ซินโดซิกิ
นี่แต่ว่ามาเคยกินแล้วนี่คือเมนูที่พี่พศชอบ
ไข่ตุ๋น
คือไข่ตุ๋นใช่ไหมคะแล้วก็มีเมน
ใช่
ตักแจกตักแจก
ไตโกะ
ไม่เหมือนที่อื่น ไข่ตุ๋นที่นี่แบบโอ้นุ่มนิ่ม
ตักแจก โอ้คุณเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
ใช่
ข้างบนเป็นไข่ปลานะครับก้อนข้างบน
อ่า
ใช่เป็นเมนไตโกะไข่ปลาเชิญค่ะระวังร้อนนะคะเอาไข่ปลาหน่อยไหมคะพี่ก้องอะ
โอ้ ตายแล้วคุณดูโอ้ย
หนูทอดไข่ปลาให้นิดนึง
ไข่ปลา อันนี้อะไรคุณเพชรจ้านี้
อันนี้คือ ข้าวผัดหมูดูร็อกครับ
เอามาคุณเพชรอันนี้นี่ต้องสั่งล่วงหน้าไหม
อันนี้ ไม่ต้องครับไม่ต้องเลย มาถึงก็สั่งได้เลยครับรอไม่นานสำหรับอันนี้ครับเรียกว่าทงจิมีหรือว่ากิมจิน้ำแข็งกิมจิเย็นนะครับเอาไว้สำหรับเปิดต่อมรับรสเวลาที่เราไปกินพวกโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยอาหารชั้นสูงเขาจะมีการให้เปิดต่อมรับรสกันก่อนนะครับ
เขาบอกว่าร้านคนนี้ที่บอกว่าหมูเนี่ยต้นได้กี่ชิ้น
มาโต๊ะหนึ่งได้1ชิ้นเรียกว่า Super Golden Pork ครับกำลังย่างอยู่ในเตากรรมวิธีเนี่ยต้องบ่มอยู่เนี่ยในตู้ไดรเอทประมาณ
กำลังย่างอยู่
17-18 วันแล้วก็ในหมูตัวหนึ่งเนี่ย มันได้แค่ 8 ชิ้น อันนี้มันเขาเรียกว่า shoulder rack เจ้าของที่เป็นคนเกาหลีเนี่ยเขาพิถีพิถันเขาบอกว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่หน้าตาเหมือนโทมาฮอคหลายคนอาจจะคิดว่านี่มันคือโทมาฮอคแต่จริงๆมันไม่ใช่หิว
อันนี้คืออะไรคุณ
อันนี้คือทะเลดองครับ ในนี้ก็จะมีหอยโอตาเตะ มีปูดอง มีปลาแซลมอน มีกุ้งดองในสไตล์เกาหลี นี่ช่วยกด
นี่คุณดูนะ และนี่มีพริกอยู่นะคุณนี่
ลองแซบแซบ เป็นยังไงครับผม
โอ้ย
นะฮะ เป็นไงฮะ
อร่อยว่ะเพชรจ้า
อันนี้คือสลัดหมู spicy กิมจินี่ก็ไฮไลท์ของร้านผมนะ
กิมจินี่คือสูตรจากเกาหลีเลย
เกาหลีเลยเกาหลีเลย ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นใช้เท้า
เท้าดอง
ที่เอาหมักกับสตรอเบอรี่สดนะครับ มันเลยออกมาเป็นสีชมพู
สีชมพู
อันนี้เป็น
เมนูเยอะซุปกิมจิครับผม
พระเจ้าบอกว่า กล้าเลยไม่มีใครสู้ได้ต้องที่นี่
ต้องที่นี่ อันนี้ original คือเหมาะกับถ่ายรูปมากครับ
คุณเพชรจ้า อันเนี้ยมันคือน้ำเลยอร่อยมากเลยเหมือน
อันนี้ก็เป็น
น้ำเมลอน
เครื่องดื่มประจำร้านเราชื่อว่ามีโซ อันนี้คือคิดขึ้นมาเองใน
แต่ไม่มีเหล้า
ไม่มีเหล้าครับ
ซุปกิมจิ
ข้าวที่นี่คือหุงหม้อต่อหม้อ
ใช่ครับ
คุณตักแจกเลย
ข้าวเนี่ยเขาเรียกข้าวกามาสอดคนเกาหลีส่วนใหญ่เขาจะกินกลับให้หมดก่อน แล้วค่อยเอาเศษกับข้าวมาคลุกกับข้าวของเขาเลยเป็นที่มาว่าใต้หม้อหุงยังไงก็ได้ให้มันไหม้เพื่อที่จะมากินกับซุปกิมจิตอนหลัง
นอกจากเมนูที่เรามาหนูชอบอย่างเมนูนึงหมูสามชั้นตั้งได้
หมูสามชั้นตั้งได้ก็เป็นหมูสามชั้น dry age คือปกติเวลาเราเห็นหมูสามชั้นร้านอื่นนะครับพี่ก้องพี่พศมันจะแบนๆมันจะแบนๆเวลาย่างมันก็สุกแค่หน้า A กับหน้า B แต่ถ้าอันเนี้ย <laughs> เราจะย่างได้ทั้ง4ด้านทำให้กรอบ4ด้านและข้างในเนี่ยนุ่ม
นี่ไง
พี่ก้องก็แลดูหิวเหมือนกันนะครับ <laughs>
อันนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่พี่เพชรจ้าเพิ่งมาจับแต่จริงๆก่อนหน้านี้พี่เพชรอ่ะเคย ทำธุรกิจมาก่อนแล้ว
ทำมาตลอดทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนี่แหละแต่เป็นอาหารเสริม
แต่เห็นบอกว่าเคยไปเซ้งธุรกิจพี่นีโน่
แต่ก่อนคือเปิดร้านเหล้าอันนั้นคือวัยเยาว์เลย
กำไรไหม
กำไรพี่กำไรจนเอาเงินน่ะไปต่อยอดไปเปิดร้านชื่อกึงกะมูที่ทองหล่อถือว่าประสบความสำเร็จก็คือ มีตังค์อ่ะ
แล้วก็ค่อยมาเข้าวงการบันเทิงค่ะ
ใช่เขาก็เห็นผมมาเก็บตังค์อยู่ข้างในเขาก็ถามว่าน้องเป็นใครผมบอกผมเป็นเจ้าของร้านก็ขอสัมภาษณ์ลงคอลัมน์ Young Achiever ได้ไหมเป็นแบบหนุ่มไฟแรงอะไรเงี้ยพอผมได้ลงคอลัมน์นั้นปุ๊บเขาก็เชิญให้ผมไปเป็นหนุ่มคีโอ
พี่เพชรเอาจริงๆกับการที่เปิดผับมาก่อนแล้วมาทำธุรกิจร้านอาหารนะมันต่างกันไหมคะ
มันต่างกันเยอะมากเลยผับเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแค่คนคุมสต็อกแอลกอฮอล์มิกเซอร์แล้วก็ฝากชีวิตในห้องครัวไว้กับพ่อครัว2คนแค่นั้นเองแต่ร้านอาหารเนี่ย process เยอะมากพนักงานเราเป็นร้อยนะ คือต้องมาบริหารเรื่องคน เรื่องการจัดการคนแล้วก็ต้องไปเขาเรียกว่าเช่าสต็อกอะที่เก็บเนื้อ แล้วก็เราก็ต้องมีเขาเรียกว่า butcher มันต้องมีที่ให้เขาจะมาให้เขาแล่ที่นี่ก็ไม่ได้อีก <laughs> เปิด
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคุณเพชร
10 โมงเช้าครับจนไปถึง 4 ทุ่มถ้าเกิดว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ปิด 5 ทุ่มครับ
อยู่ตรงไหนของสยามนะ
ติดกับโรงแรมโนโวเทลเลยครับอยู่ติดกับทางออกตรงข้ามสตาร์บัค
แต่เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย หลังจากที่อาม่าคุณเนี่ยนะ
ครับ
เสียชีวิตใช่ไหม
เสียไป
คุณมีเรื่องระทึกเกิดขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกัน
สวัสดีค่ะคุณก้องค่ะแหมขอบคุณมากที่ให้มาเยี่ยมรายการเลยนะรายการนี้รายการอะไรนะคะ
ค่ะ เผือกร้อนตอนบ่ายค่ะวันนี้พาคุณท็อปมาทัวร์นะคะ
โอ้ ท่องกันเอาไว้8 ถึง 17 ธันวาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์คชั้น
ที่ไหนคะ
B นะคะ
ค่ะ
แล้วร้านค้าเนี่ย100 กว่าร้านค้าอาหารเนี่ย1,000 กว่าเมนู
ร้านแรกคุณท็อปอะไรคะ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างแล้วเขาคัดพิเศษเลยนะคะเขากรอบนอก
ค่ะ ดีไงคะคุณท็อป
กรอบนอกนุ่มในนะคะเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเราตัดเข้าไปไม่ได้เป็นแป้งนะคือข้างในเนี่ยเป็นเนื้อปลาล้วนๆเลยแต่เคล็ดลับของเขานั่นก็คือการเอาเนื้อปลาเนี่ยมาคลุกกับแป้งทอดนะคะแล้วการคลุกเนี่ยแห้งก็เลยทำให้แป้งเนี่ยเกาะเนื้อปลาเนี่ยให้คุณผู้ชมดู
นี
ไม่ห่นาเกินไปเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ขอโทษขออนุญาตใช้มือ
ค่ะ
ไม่หนาเกินไปแล้วพอเอามาโรยงานะคุณก้องขาแล้วก็โรยเกล็ดขนมปังเนี่ยปลามีความกรอบและหอมให้ดูว่าแผ่นขนาดไหนนะคะ
นี่ให้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชมนี่ ไม่ใช่แผ่นเล็กๆ
นี่ อันนี้คือปิ่นมณีปลาส้มในช่างต่อไปคุณอะไรคุณท็อปคะ
อันนี้กินข้าวแล้วต้องต่อหวานร้านนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอข้าวกรอบสยามเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อบกรอบสาย healthy ฟังทางนี้เลยอันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าของเขาเนี่ยนะคะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยทั้งหมดนี้
ค่ะ
100% นะคุณผู้ชม
มีกี่รสคุณท็อป
3 รสชาติค่ะ
ค่ะ
รสถั่วลิสงงาขาวรสไรซ์เบอร์รี่งาขาวแล้วก็รสมะม่วงหิมพานต์งาดำค่ะวิธีกินง่ายๆนี่เขามีรอยฉีกให้อย่างนี้นะคะโอ้โหนี่โอ้โห
ง่ายค่ะ แล้วก็กินเลยค่ะ
คือของเขาที่มาที่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะไม่มีแตกไม่มี
นี่มาแล้วค่ะ โอ้โหกรอบมากเลยอย่าลืมนะคะอยากเจอความอร่อยแบบนี้10 วันเต็ม10 วันเต็ม10 วันเต็มวันที่8ถึง27 ธันวาคมนี้นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B นะคะลิ้นติดโปรแฟร์ในงานสินค้าราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านคุณท็อปค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดย น้ำผลไม้ดีโด ยาสีฟันกู๊ดเอช อาม่าเสียไปกี่วันแล้วครับประมาณกี่เดือนละ
ประมาณสัก2 เดือนนะ
2 เดือน
ครับคือผมก็เสียใจเป็นธรรมดานะในภาษาลูกชายนะครับแต่ว่ามีวันหนึ่งอะไทก้ามาบอกผมตอนที่มันจะนอน ป๊า ก้ามีอะไรจะบอกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะบอกป๊าดีหรือเปล่า มันมีอะไรเหรอ วันเนี้ย อาม่ามาหาที่โรงเรียนด้วย
แล้วไทก้ารู้ไหมว่าอาม่าไปแล้ว
รู้ว่าอาม่าตายแล้ว
แล้วอาม่าบอกอาม่ามาหาที่โรงเรียนกลางวันเนี่ยนะ
ใช่กลางวันบอกมาหาที่ห้องเรียนน่ะมาอยู่ข้างๆตอนที่เขาเรียนผมก็ถามว่าเฮ้ยจริงเปล่าแล้วได้คุยอะไรกันเปล่าอะไรเงี้ยบอกกล้าไม่ได้คุยแม่ผมก็เลยสอนต่อบอกไม่เป็นไรลูกอาม่าถ้ามาแล้วเนี่ยต้องมาอีกเรื่อยๆคราวหน้านะบอกอาม่าขอเลขชัดๆเลย3ตัว ได้
เขามีความตื่นเต้นไม่ใช่บอกว่าป้าอาม่ามาแบบตื่นเต้นกลัวอย่างนี้มีไหม
ตัว ไม่มีคือเหมือนกับเขาเป็นเด็กชอบผจญภัยอ่ะกลางคืนก็ชอบเอาไฟฉายออกไปส่องหาผีหาอะไร
โอ
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ย
้
แล้วก็จะมีเกมจับผีเอาแบบเอามือถือมาแล้วก็ส่องเพื่อจับผี
ไม่ฝากไปอยู่กับพี่ป๋อง
ปอกระพล
กับป๋องคน
ไม่เอา
ไม่แล้ว
เดี๋ยวเสียคน
เห็นบอกว่าพี่เพชรยังพัวพันกับกุมารทองอะไรอยู่ที่บ้านคืออะไร
ไม่พัวแล้วผมไม่พัวพันกับกุมารทองแต่ว่ามันมีเรื่องตลกของไทก้าเรื่องนึงตอนที่ไปที่บ้านอาม่า
อืม
ผมอ่ะ ขอ กุมารทองอ่ะ ให้มาเกิดเป็นไทก้าเรามีความเชื่อว่าเขามาจากกุมารทองที่ผมเลี้ยงไว้
ที่เลี้ยง
โอ้
แล้วพอเขามาเกิดไอ้กุมารทองตัวเนี้ย ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วไงเพราะว่าเขามาเกิดแล้ว
อ๋อ
ผมก็ทิ้งเอาไว้ในเก๊ะทิ้งไว้ในเก๊ะที่บ้านอาม่า
อ๋อ
วันหนึ่งไทก้าก็เดินมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็เปิดเก๊ะแล้วเอามือล้วงหยิบขึ้นมาแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำผมก็ถามว่าไทก้ารู้ว่าที่ถืออะไรก็ไทก้าไง
ฮะ
มันพูดแบบเนี้ยก็ไทก้าไง ทั้งนั้นที่เขาไม่เคยรู้เรื่องกุมารทองหรืออะไรเลย
โอ
อุ้ยแล้วพี่เพชรไม่ขน้ลุกเหรอแบบพอลูก
ตกใจเราถ่ายกล้องอยู่ด้วยเราตกใจว่าเฮ้ย มันมาซิงกันได้ยังไงวะมึง
เออ
นึกออกไหมตัวมึงกับกุมารทองอ่ะมึงไม่เคยรู้เรื่อง
อ่า อ่า
เออ
แต่ทำไมมาพูดเรื่องเดียวกันได้อย่างเงี้ยก็
อ่า
ตอนที่คุณไปขอกุมารทองเนี่ยคุณพูดยังไงที่ให้มันเกิดเป็นลูก
ตกใจ
อุ้ยเบรกค่ะสลาโซจูแล้วค่ะ
ครับ เอามา
มาต่อเรื่องไทก้า
ต่อ ว่าทำไม
คุณไปเวลาคุณไปขอกุมารทองแบบว่าให้มาเกิดเนี่ยคุณขอยังไง
ครับ เรื่องมันดูแล้วเหลือเชื่อนะ
เออ
วันนั้นน่ะเป็นวันที่พ่อผมอ่ะกำลังจะตายทุกคนมาเยี่ยมหมดแล้วยกเว้นผมผมไปถ่ายรายการมาทีหลัง
เออ
พอผมเข้าไปปุ๊บ ผมก็ไปกระซิบกับป๊าว่าป๊ามาแล้วนะ สักพักโทรศัพท์เข้าผมก็รับเป็นอาจารย์หมอดูเขาบอกเพชรจ้าเมื่อกี้อาจารย์นั่งสมาธิ อยู่ดีเห็นเด็กคนนึงอ่ะ มันเข้ามาคุยบอกว่าตอนนี้มันหมดเวรหมดกรรมแล้วมันกำลังจะไป
โอ้
กุมารทองตัวเนี้ยเป็นของพ่อผม ถ้าพ่อผมตายเนี่ยกุมารทองที่พ่อผมเลี้ยงอ่ะ
ก็จะไม่มีคนเลี้ยงต่อก็ต้องไปด้วย
ไม่มีคนเลี้ยงต่อมันจะหมดเวรหมดกรรมเขาบอกไอเด็กคนเนี้ยบอกว่าเขาจะไปเกิดใหม่หรือจะให้เขาอยู่รอถ้าให้เขาอยู่รอเขาจะมาเกิดเป็นลูกนิวเคลียร์วางสายไปปุ๊บ
อ๋อ
พ่อผมก็ตายทันทีผมก็ออกมานั่งร้องไห้แล้วก็ มานั่งคุยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเธอท้องแล้วได้ลูกชายคนแรกเนี่ย มันต้องเป็นไอ้กุมาร
กุมารทองนี้แน่เลย
ตัวนี้แน่นอนนะแล้วกุมารผมอะชื่อก้าผมเลยตั้งชื่อลูกผมว่าก้า
ไทก้า
ใช่
อ๋อ
หัวใจตอนนี้ก็เลี้ยงไทก้าเอง
เลี้ยงเองครับแล้วก็นิวเคลียร์ก็ช่วยกันเลี้ยงสองคน
จนไหม
ไม่สนเลยไทก้าเลี้ยงง่ายมากแบบชอบนั่งวาดรูปนั่งทำงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ตอนนี้พี่เพชรหลักๆก็คือเลี้ยงลูกแหละแล้วคือเป็นโสดคิดไหมว่าจะกลับมามีความรักอีกครั้ง
มีดิ
มีอยู่
นี่
เนี่ยเราคนเรามันต้องหล่อเลี้ยงด้วยความรัก
การจะเริ่มรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แล้วล่ะแต่สิ่งที่ยากคือ การเป็นเพื่อนกันกับแฟนเก่า
โอ้ยอันนั้น
ทำยังไง
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์ ดอกบัวคู่แชมพูและครีมนวดผมสมุนไพรอัญชัน
การเป็นเพื่อนกันกับแฟนเก่า
โอ้ยอัน
ทำยังไง
นั้นต้องใช้เวลาตอนที่เราเลิกกันน่ะคนส่วนใหญ่อ่ะมันจะเกลียดกันก่อน ผมกับนิวเคลียร์ก็เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างทำให้กันและกันผิดหวังเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากคุยกับเขาเขาก็ไม่อยากคุยกับเราแต่ต้องอยู่เลี้ยงลูกด้วยกันอ่ะช่วงเวลานี้คุณเลี้ยงลูกคุณก็อยู่ไปผมก็ไปอยู่ห้องนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวถึงเวลาให้ผมมาดูลูกคุณก็ไปอยู่ห้องนู้น
ไปอยู่นานไหม
ประมาณสัก2 ปีแต่ระยะเวลาเนี่ยมันทำให้ความโกรธหรืออีโก้ของแต่ละคนอ่ะมันเจือจางลงไปเรื่อยๆเจือจางไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะเราก็จะตรัสรู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเราก็ดีๆกันไปทีวะก็แค่ไม่ได้เป็นแฟนกันนี่หว่าแต่มันต้องใช้เวลาจริงๆแล้วมันจะทำได้
เพชรจ้าคุณชอบผู้หญิงอายุห่างกว่าเขาเยอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ชอบเด็ก
แต่ทำไมคุณไม่ลองผู้ใหญ่แก่ๆบ้างอะ
ไม่ใช่สเปคเราชอบเด็กเพราะว่าเราอยากเห็นการเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันคือน่าจะเป็นคนโรคจิตคือผู้ใหญ่อ่ะคบผู้ใหญ่มันยังง่ายตรงที่ว่ามีเหตุผล
อ่า
เข้าใจโลกอะไรไม่เอากูไม่ชอบ
ชอบงอแง
ชอบแบบเอ๊ะทำไมไม่โทรมา
ไม่มีเหตุ
บูมีอีกหนึ่งคนที่จะมาอันเนี้ยสมัยก่อนเขาก็เป็นคาสโนวา
ตัวพ่อ
ถื อว่าเป็นเสือตัวพ่อเลย
เป็นเสือตัวพ่อนะ
ใช่เชิญเลยดีกว่าค่ะ
มาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเสือตัวพ่อเสือตัวพ่อครับ
อาหมูของเรานั่นเอง
ตัว
เสือตัว
พี่หมู
พ่อ
เหรอนั่งใกล้สาวๆได้ไหมเนี่ย
พ่อ ได้
ได้เลยครับได้เลยครับ
นี่อาหมูยังอันตรายอยู่นะ
เอ้ย ยังเป็นเสืออยู่
พี่หมูเนี่ยก็มีแฟนเด็กกว่าอายุกว่า13 ปีเหมือนกันใช่ไหมคะ
หาภรรยาอายุน้อยกว่า13 ปี
โอ
ต้องถามพี่หมู
้
เยอะนะ
ว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของการมีคู่ที่อายุน้อยกว่าเราเยอะๆ
เขาก็มีความสดใส มีความสดใสใช่ไหม สดใสมันก็จะทำให้ใบไม้หรือดอกไม้มันก็จะบานทั้งวัน
สวย
อาหมูเอาจริงๆสมัยก่อนอาหมูเป็นคาสโนวาไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ อาหมูเงียบๆอ่ะ
แล้วอย่างเงี้ยในฐานะที่เราอ่ะเป็นอดีตเสือ
เสือรุ่นพี่
อยากจะสอนเสือที่อยู่ในถ้ำวันนี้ทั้งสามเป็นยังไงบ้างคะอยากจะสอนยังไงบ้างคะจากประสบการณ์ชีวิตของอา
เสือรุ่นน้อง
สิงโตเนี่ยเป็นเจ้าป่าใช่ไหม สิงโตเป็นเจ้าป่า มันเป็นสัตว์ที่มีอำนาจที่สุด ในป่าใช่ไหม ออกล่าเหยื่อทุกวันเลย แล้วเราก็ค้นพบว่าสิงโตเนี่ยมันไม่ได้ล่าเหยื่อได้ทุกวันนะวันใดวันหนึ่งเพชรจ้าหรือว่าเสือทั้ง3เนี่ยไม่ได้จับหรือขย้ำเหยื่อได้ทุกวันก็อย่าได้ท้อใจไป เพราะว่าแม้กระทั่งสิงโตซึ่งเป็นเจ้าป่า ก็ไม่ได้ขย้ำเหยื่อได้ทุกวัน
จริงอะวันนี้เอาจริงๆแล้วเราต้องขอบคุณพี่เพชรด้วยนะคะ
คนเกาหลีชอบ
ที่มาเลี้ยงมื้ออาหารของเรา
ครับผม
และขอบคุณพี่พจน์อานนท์ด้วยที่มาช่วยกินเพราะไม่งั้นเรากินไม่หมดแน่ๆเลยค่ะพี่พจน์
ที่มาช่วยกิน อร่อยมาก
ครับผม
ร้านนี้อยู่ที่ไหนเปิดเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ฝากนิดนึงซิฝากร้านหน่อย
ก็เปิดทุกวันเลยครับจันทร์ถึงจันทร์เลยนะครับอยู่ที่สยามสแควร์นะครับก็มี4ชั้นด้วยกันนะครับก็สามารถมากันได้อยู่ข้างๆโรงแรมโนโวเทลใกล้ๆกับทางออกนะครับฝั่งตรงข้ามกับสตาร์บัคนะครับเปิด 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มครับ
แต่จริงๆไม่ใช่อะไรนะคะ เราชวนพี่เพชรมาดูเป็นหน้าเป็นตาเฉยๆแต่คนจ่ายเราให้พี่พจน์จ่ายเนี่ยแหละ
โอเค
ขอบคุณมาก
นี่
พวกเราอะเป็นอย่าง
ค่ะ
เสียพศเสียพศขอบคุณครับเสีย
เงี้ย ขอบคุณนะคะพี่พจน์ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรทำบุญ
สาธุ แต่อาหมูยังอยู่กับเราก่อน
ต่อถามมาหมูต่ออีกหน่อยนึง
อยากรู้เคล็ดลับทำยังไงให้เป็นเสือตลอดกาล
แม่
ได้เลยได้เลย
อาหมูเอาจริงๆมีเคล็ดลับในการแบบว่าทำให้เราเป็นเสือตลอดไปไหมคะ
ใช่ สอนหนูหน่อยอย่าเป็นเสือ
ความรักมันมีหลากหลายรูปแบบชายชายหญิงหญิงหญิงชายหรือว่าแบบรักพี่รักน้อง family
แต่อย่าลืมที่จะรักที่จะดูแลตัวเองอันนี้สำคัญกว่าเพราะว่าแก่นะเป็นเรื่องธรรมชาติยังไงเสือทุกตัวยังไงก็ต้องแก่ นะเพราะฉะนั้น รักที่จะดูแลตัวเองเอาไว้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่าเราหันมาใส่ใจได้ทันเวลาก็ช่วยได้อย่างวันนี้หมูขอเวลาคุณผู้ชม5นาทีหลังจากนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเห็นหน้าหมูเนี่ย คุณผู้ชมต้องคิดถึงไตรลาจีน่าเซรั่มกระปุกแดงตัวผมเนี่ยนะครับใช้มา 4-5 ปีใช้จริงทาทุกวันเลยหมูทาทุกวันเลยนะครับวันนี้เรามีไตรลาจีน่า 12X ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับพัฒนาสูตรมากว่า 5 ปีละเราพัฒนาเอกลักษณ์เฉพาะของไตรลาจีน่าเรียกว่า 5D Matrix Aura ริ้วรอยแนวตั้งคือหว่างคิ้วหรือร่องแก้มหรือริ้วรอยแนวนอนไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเอยตีนกาใต้ตาจะค่อยๆแลดูเบาบางและค่อยๆแลดูจางลงภายใน 14 วันนะครับบอกได้เลยนะครับว่า 12X ตัวใหม่เนี่ยนะครับดีกว่าเดิมหลายเท่าปีนี้นะครับอายุ
60
67 แล้วไตรลาจีน่าเนี่ยดูแลผิวหมูมานะครับได้ผิวมาแบบนี้ใครยังไม่เคยลองผมท้านะครับถ้าคุณได้ลองจะได้รู้เลยครับว่าผมพูดจริงและเจอหน้าผมแบบนี้สบายใจได้นะครับว่าโปรที่มาให้วันนี้เป็นโปรสิ้นปีทุกคนนะครับเตรียมโทรศัพท์มานะครับต้องโทรตอนนี้นะครับโทรมาที่ 1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่าหลังจากนี้ 5 นาทีไม่จำกัดสายนะครับ วันนี้คุณผู้ชมจะได้แบบนี้ได้แบบนี้ครับ นั่นคือได้ผู้ชมได้เซรั่มไตรจีน่า2กระปุกใหญ่ แล้วก็ได้ 2 พกพา ปกติเนี่ยได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ แต่นี่คือโปรสิ้นปี เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งทีนะครับ เราเพิ่มไฮยาบูสเตอร์นะครับอีก 1 ขวด ปกติเซตนี้เต็มๆเนี่ยคือเกือบหมื่น แต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับ ส่งฟรี รูดบัตรก็ได้ เก็บเงินปลายทางก็ได้ รีบโทรมาตอนนี้อย่าลังเลครับที่ 1577 ลองดูหน้าหมูนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ
โอ้โหดูแบบ
เคยโทรมเคยพังยังกลับมาได้ในวัย 67 เนี่ยครับด้วยไตรจีน่าอายุผมเนี่ยนะครับปูนนี้ละ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่กล้าพูดให้เสียชื่อนะครับ
ค่ะ
12x ตัวใหม่เนี่ย 1 เข้มข้นกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น 2 เวลาใช้ก็จะประหยัดขึ้น ใช้ได้นานขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรวันนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย เพราะคุณจะได้โปรเซรั่มล้วนๆ
ค่ะ ค่ะ
เซรั่มล้วนๆไปถึง 4 กระปุกซึ่ง้
โอ ย
ไม่พอวันนี้ยังได้ไฮยาบูสเตอร์ตัวเด็ดไปอีกหนึ่ง
เลิศ
เลิศ
ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าชุ่มชื้นคูณ 2 เข้าไปอีกนะครับ
โอ
โทรมาเลยครับที่
้
1577 หรือแอดไตรจีน่าทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเองครับ และไม่ว่าไตรจีน่าจะเปลี่ยนไปอย่างไรเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือพรีเซนเตอร์ในภาพนี้ครับ
มาก โอ้โหจึ้งไม่ไหว
เห็นไหมครับ ทุกคนตัวพ่อตัวแม่ และทุกคนใช้เตลาจีน่าจริงกันทุกคนนะครับ ถ้าคุณภาพของเตลาจีน่าไม่ดีจริง ทุกคนจะไม่ยืนยันกันด้วยคุณภาพก็อย่างเหนียวแน่นแบบนี้จริงไหมครับ
ทีมงานยกป้ายแล้วค่ะบอกว่าเวลาจะหมดแล้วเหลือไม่
เหลือ 2 นาทีกว่า
ใช่
รีบโทรมานะครับที่ 1577 หรือและแอดไตรจีน่านะครับเหลือ 2 นาทีนะครับ 2 นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะครับไตรจีน่า 2 กระปุกใหญ่ แล้วก็ได้อีก 2 พกพา และยังได้ไฮยาบูสเตอร์ ทั้งหมด 5 ชิ้นปกติเกือบหมื่น แต่จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้ได้นานเลย 3-4 เดือน เช้า 15 บาท เย็น 15 บาทเท่านั้นเองนะครับ พลาดวันนี้ไปไม่รับรองนะครับ จะได้ราคานี้หรือไม่ รีบโทรด่วนครับที่ 1577 ครับ
ไม่ถึง1 นาทีแล้วค่ะ
รีบโทรมาครับที่ 1577 หรือไลน์แอดไตรจีน่านะครับเนี่ยครับ 2 กระปุกใหญ่นะครับ 2 พกพาแล้วก็ไฮยาบูสเตอร์อีก 1 นะครับ ปกติเกือบหมื่นแต่จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ โทรมาเลยครับตอนนี้ที่ 1577 ครับ
โอ
คุ้มมากจ้ริงๆเอาจริงๆ
ตายแล้วเลิศมากเลย
เนี่ยปลายปีแบบนี้นะเอาจริงๆควรจะซื้อให้เป็นของขวัญหรืออะไรก็ได้นะ
จริง วันนี้ขอบคุณอาหมูนะคะ
ขอบคุณนะคะหมู
ที่
ครับ
นอกจากมาสอนความเป็นเสือพวกเราละยังมีข้อสิ่งดีให้เราผู้ใช้อีกด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะอาหารอร่อยๆนะคะร้านนี้เลยนะคะใครไม่มานี่คือตกเทรนด์มากเลยนะคะกับซินโดเซกินั่นเองนะคะอยู่ข้างๆโรงแรมโนโวเทลนะคะสยามสแควร์ค่ะ
ค่ะรีบมากันเลยนะคะและอย่าลืมติดตามชมนะคะเพราะตอนบ่ายทุกวันเสาร์บ่าย 3:45 นะคะ ดูทีวีกด 33
ดูมือถือกด3 พัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย